ถ้าเกิดชาวบ้านเขาเรียกกันตามภาษาชาวบ้านคือตัวเหี้ยใช่ไหมโยมนะแต่จริงๆแล้วตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าบ้านใครง่ายๆ เขาเข้ามาเป็นสิริมงคลอาจารย์พรนะเจริญพร
ห้าสิบเดี๋ยวรอท่านจะแจกพระ
โอ้สาธุเดี๋ยวโยมคนไหนที่ตั้งใจมาตั้งโบสถ์เดี๋ยวรบกวนมารับหลวงพ่อ
ไม่ได้จ่ายนะถ้าเอาพระด้วยห้าสิบก็ห้าสิบห้าสิบ ถ้าถ้าไม่เอานี่ร้อย
อ่าหลวงพ่อประจำองค์โบสถ์ด้วยนะองค์ใหญ่สูงประมาณคืบหนึ่งนะอาจารย์พรเลย เจริญพร อาจารย์พรนะเจริญพรสาธุสร้างโบสถ์นะเจริญพรสาธุสาธุนะ
โอ้บารมีของ
ร่วมบุญกันเนาะร่วมบุญกัน
บารมีของพระอาจารย์นี่โอ้โหแป๊บเดียวเองนะ
เอาสาธุสาธุ
เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกครับขอให้พวกเรารวยๆจะได้มาช่วยกันเยอะๆเชิญครับเชิญครับ
เอาสาธุสาธุ เจริญพร อ๋อ เจริญพรนะ
มากน้อยไม่เป็นไรครับตามกำลังของเรานะ
เจริญพร เจริญพรนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วโยมมารับวัตถุมงคลกันด้วยนะอ่าเนี่ย สาธุสาธุ
พระพระอาจารย์จำวัดที่นี่กี่ปีแล้วครับ
สาธุสาธุ สิบปีแล้วโยม
โอ้โห
สิบปีนะ
สิบปีจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ
อาจากเป็นสำนักสงฆ์ก็ได้มาเป็นวัดเนาะอาเจริญพร
เชิญครับเชิญครับเชิญทุกท่านนะที่มีจิตศรัทธา
เอาสิเจริญพรเลย
ต้องอนุญาตก่อนนะเดี๋ยวถ่ายไม่ถึง
อ่า ขอเจ้าหน้าที่ไปนำเหรียญมาหน่อยเร็วนะเดี๋ยวโยมจะได้ทานข้าวกันนะครับอ่าเจริญพรให้โชคดีนะโชคดี
ครับขออนุญาตนิดนะครับ พวกเราทั้งหมดนะครับกระเป๋านั้นจะต้องนำกลับไปเลยนะเพราะเราจะไม่ย้อนกลับมานะครับ จะต้องใส่รถบัสไปทั้งหมดเลย เออจำนวนผู้ที่มารถไฟเนี่ยมากพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้น พระอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงใครที่มีรถปิกอัพหรือ รถที่จะไปปลูกป่านะครับมีทั้งหมดประมาณกี่คนครับ ประมาณถึงสี่สิบคนนะ ก็ขอความอนุเคราะห์ ให้ติดรถไปด้วย หรือผมว่าไปรถบัสก็ได้ทีนึงมันไปแค่สามกิโลนะ ไปรถบัสก็ได้ ครับครับได้ได้จะได้เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม เนาะเดี๋ยวไปรวมตัวกันแล้วรถบัสครับ
เราจะไปทานข้าวก่อนแล้วก็มารับหรือว่าจะรับกันตอนนี้เลย
รับเลย
อ่าได้นะอ้าวได้เดี๋ยววันเรียกคณะกรรมการมาเก็บปัจจัยทีแล้ว
คณะกรรมการของวัด ทุ่งเคล็ดมา รับ เงินบริจาคด้วยนะครับเงินที่ทำบุญนะครับ ครับเชิญครับเชิญ คณะกรรมการมาช่วยกันนับปัจจัย ผมก็ไม่ค่อยจะถนัดเรื่องการพูดทางภาษาพระเนาะก็ผสมปนเปกันไป ก็จิตใจพวกเรางดงามเหลือเกินนะครับวันนี้นอกจากเราปลูกต้นไม้ แล้วเรายังมาปลูกจิตสำนึกในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีด้วย ก็ ขอให้ทุกท่าน นำความเจริญรุ่งเรืองกลับไปยังครอบครัวนะครับ ผมพอดีพระอาจารย์ไม่ว่างผมก็เลยเทศแทนก่อน พอได้ไหมครับพระอาจารย์พอได้ ครับคณะกรรมการมานับปัจจัยด้วยนะครับ
ข่าวว่าก็จะบวชวันนี้นะครับ
ผม ยังไม่บวชกิเลสยังหนาอยู่
อ่ะญาติโยมอันนี้ก็เป็นเหรียญที่วางศิลาฤกษ์โบสถ์นะเป็นเหรียญที่ตอนนี้พระทำลายบล็อกทิ้งไปแล้วพระจะเหลือเก็บไว้ลงใต้ฐานโบสถ์หนึ่งหมื่นองค์เพื่อสงครามต่อไปเขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนเราพอผุแตกแล้วเขาจะได้นำตรงนี้มาเปลี่ยนเป็นปัจจัยเพื่อจะบูรณะโบสถ์กับวัดต่อไปเลยพระเลยประหยัดนะโยม สองพัน องค์เหลือเข้าฐานพระ แปดพัน นะเดี๋ยวเชิญโยมมารับกันทุกคนนะมาเจริญพร
พอดีเราปลูกป่าสามสิบปีพระองค์นี้ก็เก่าที่ได้รับไป ถ้าเก็บเก็บปัจจัยไปก่อนครับคณะกรรมการ เออ อ่า ห้ามเวียนเทียนนะ พระอาจารย์เราความจำไม่พ้หลวงปู่นะเวียนเทียนไม่ได้ เรากำลังจะถามมาโดน พระคุณเจ้านะครับ เอาออกก่อนครับ ครับคนขายเสื้อปลูกป่าอย่ามัวแต่มารับพระนะคนมาดูเสื้อแล้วไปที่ร้านด้วย ไปที่เต็นท์ด้วยคนมาจองซื้อกันเยอะ เออกรุณาหยิบไปแต่พระนะครับเงินอย่าหยิบไปนะ นี่ลุกขึ้นมาตลอดเลยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนพระนะครับ อีก อีกสามสิบปีข้างหน้าพระที่ท่านได้รับไปก็จะเก่า แต่ถามว่าคนรับไปยังจะอยู่ดูพระเก่าหรือเปล่า
เออลูกมา เอออาโย คนไหนที่ว่าทำบุญแล้วพระจะรู้ไหมเนี่ยว่าใครทำบุญตรงไหนบ้างเนี่ย
ต่อ ต้องถวายเท่าไหร่ครับ
คือคณะกรรมการเขาตั้งไว้คนละห้าร้อยจะได้รับ
ห้าร้อย
เดี๋ยวจะเอาไว้หมดเลยนะ คนไหนโยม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 ประกาศที่คนไหนที่
คนไหนที่ทำไม่พันเลย
ตั้งแต่ห้าร้อยขึ้น พันนะ
พันหนึ่งก็องค์เดียว อ่า
เอาหนึ่งพัน
ห้าพัน
นี่ครับพันหนึ่ง
ข้างล่างก็พัน
ตอนนี้ใครทำร้อยอย่าอย่าอัพขึ้นมาเป็นพันนะบาปกรรม
ของหนูเมื่อวานห้าร้อยวันนี้อีกห้าร้อย
โอ้ดีมาก
เอาใครที่พันยังยกมือนะครับถ้าใครไม่ถึงพันก็ไม่เป็นไรรับไปก็
เอาไว้ไปแล้วพันหนึ่ง
พันใครที่พันหนึ่งใช่ไหม
ใช่พันหนึ่ง
ห้าร้อย
ไปห้าร้อยไปมา
อันนี้ไม่ใช่เป็นพุทธพาณิชย์นะถือว่าเป็นการที่จะนำเงินไปสร้างโบสถ์นะ เราก็จะได้บุญหลายเด้งเลย นะครับ พระอาจารย์ใช่ไหม เดี๋ยวพอได้พระแล้วพระอาจารย์ก็จะวิเวกกันเองเขาจะไปหมด เดี๋ยวจะเหลือพระอาจารย์กับคณะกรรมการและผมเนี่ย อ่าครับ ขอ ห้าร้อย
ถวายเลยครับถวายหลวงพ่อกับท่านเลย อ๋อพันหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวให้หลวงพ่อให้
นี่ครับห้าร้อย จะร่วม
ห้าร้อย
ขอให้
พันหนึ่ง
บุญกุศลคืนกลับสู่ครอบครัว
ห้าร้อยเข้ามา
ให้เจริญรุ่งเรือง
เหลืออีกองค์นึงเดี๋ยวพระกำลังขนอ่าสมมติห้าร้อย ส่วนใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอนะครับที่ทำไปห้าร้อยพัน
และผมทำแสนได้พระอาจารย์ไปอยู่บ้านเลยนะครับ
พี่คะพี่คะ
มารับเหรียญเลยนะ
คนที่ยังไม่ได้มารับเหรียญด้วยแต่คนที่ได้แล้วก็ไม่ต้องมารอบสองนะเพราะว่าเดี๋ยวเหรียญไม่พอ
หนูไม่ได้ถอดรองเท้าค่ะ
ได้ได้
เข้ามาครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านที่จะมารับเหรียญจากพระอาจารย์ นิมนต์เลยนะ
อ้าวได้แล้ว
ครับสำหรับท่านที่จะทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ
ทำห้าร้อยพัน
เงินส่วนนี้ก็จะ ไปสร้างโบสถ์ เพื่อ ทำการอุปสมบท พระภิกษุต่างๆนะครับ คนที่ทำบุญห้าร้อยบาทเดี๋ยวรับพระพุทธรูป อีกสักครู่ครับคณะกรรมการกำลังไปนำมานะครับ ขออนุโมทนาบุญครับ ให้ บุญกุศลอันนี้คืนสู่ครอบครัวของท่าน ให้เจริญรุ่งเรือง และคนสมาชิกในครอบครัวเป็นคนดี
หมดแล้วเดี๋ยวกำลังจะมารอสักครู่นะครับคุณยายเดี๋ยวรอสักครู่
องค์ใหญ่เดี๋ยวรอสักครู่ครับท่านที่ทำบุญห้าร้อยบาทเดี๋ยวรอตรงนี้นิดหนึ่งครับ อย่าคิดว่าเป็นพุทธพาณิชย์เนาะเราก็ร่วมกันสร้างโบสถ์ เพราะผมชอบพระอาจารย์บอกว่าไม่ได้สร้าง เหรียญเพื่อปาฏิหาริย์อะไรเลย
เพียงแสงองค์ดำเอามา
เพราะท่านมีเมตตานะครับเดี๋ยวยอดจำนวนเงินปัจจัยเนี่ย เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบนะครับว่าเราทำบุญกันรวบรวมแล้วได้เท่าไหร่ เชิญครับเชิญครับ แล้วท่านที่รับ พระแล้วก็ทำบุญแล้วเนี่ยไปเตรียมภาระของท่าน นะครับกระเป๋า ต่างๆเอาขึ้นรถเลยนะครับเพราะเราจะไม่ย้อนกลับมาแล้วรับประทานอาหารกันให้เรียบร้อย เก้าโมงเราจะไปปลูกป่านะครับเราจะออกจากนี่ประมาณ แปดโมง แล้วก็เก้าโมงเริ่มพิธีอย่างเป็นทางการ และรับประทานมื้อเที่ยงบ่ายสองก็เดินทางกลับมาแล้วครับ
เอาคนที่ห้าร้อยพันหนึ่งมีไหมครับมาเอาเลยครับ
ใครจะ บูชา พระพุทธรูปนะครับ สวยงามครับ ครับมากน้อยเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับ พระอาจารย์ไม่ ไม่ว่าทำบุญเอาตามกำลังเรานะ เหลือไว้ซื้อนาฬิกาของผมบ้าง เหลืออยู่สี่เรือน
โยมรับพระของใหญ่
เชิญครับ แหมพวกที่ใจบุญสุนทานเนี่ย ใบหน้าไม่ต้องคุ้นขีดหน้าได้เลยเนาะหน้าจะสดใสมีความสุข ระวังระวังหน่อยครับผม พระอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาอีกในโอกาสต่อไป มาร่วมสร้างโบสถ์นะพระอาจารย์ ได้ครับพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวโบสถ์เสร็จแล้วพระอาจารย์มีเว็บไซต์ไหมครับ ทางวัดมีชื่อเว็บไซต์อะไรครับอาจารย์ วัดทุ่งเคล็ดเราเปิดดูได้ พิมพ์ใน Google วัดทุ่งเคล็ดแล้วเราจะรู้ความเคลื่อนไหวว่า โบสถ์สร้างไปถึงไหนแล้ว นะครับ แล้ว องค์ใหญ่ก็บูชาห้าร้อยครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอเค อันนี้มี อีกสามร้อยมีการทอนกันเกิดขึ้นอ๋อไม่ต้องทอน บอกทำไปสองร้อยนะ ครับ เลขเจ็ดนี่เลขมหัศจรรย์นะเจ๊ เลขเจ็ดเลขมหัศจรรย์เอาจริงๆทั่วโลกเขา นิยมเลขเจ็ดกัน
แต่ที่เลขเก้าจะมหัศจรรย์มากกว่าเลข
เลขเก้าก็เลขมงคล เลขในหลวง เชิญครับ ออกออกด้านนี้เลย
ใครยังไม่ได้รับพระมาต่อแถวได้เลยนะครับพระเหรียญนะ
พระเหรียญ
ก็ได้นะครับแต่
ทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็ได้
ได้ทุกคนนะครับ
เอาตามกำลังเรานะอย่าไปฝืน เพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำเท่านั้นเท่านี้ไม่ทำเลยก็ได้ แต่ส่วนต้นบุญใหญ่ พระพุทธรูปเนี่ย มันจะสูงนิดนึงห้าร้อยก็จะได้ไป บูชา วันโอเคครับอันนี้ได้สององค์เลย รูปเหรียญกับรูปหล่อ สวยมากนะองค์พระพุทธรูปเนี่ยดู การทำ เห็นไหมฮะลายเส้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยสวยงามมากเพราะผมได้จากพระอาจารย์ไปหนึ่งองค์แล้ว
นี่ไม่ยอมบอกใคร
กะงวดนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งเอาสักสองตัวก่อน เชิญครับเชิญ ไม่เป็นไรครับ เชิญครับ ถ้า ทำห้าร้อยก็รับพระพุทธรูปไป นะครับ
แต่ใครไม่ทันก็เข้ามาได้นะครับเบียดมาได้เลยนะครับ
อ่าโอเค เห็นไหม เราเวลา พูดกันในหลวงเราบอกทรงพระเจริญ แต่เวลาพระบอกเจริญพรมันล้วนแล้วแต่เจริญทั้งนั้น นะครับ สิ่งที่งดงามต่อชีวิตคือบำรุง ทำนุบำรุงศาสนาของเรา ครับ ทอนห้าร้อยครับ
ช่วยถอนห้าร้อยด้วยคณะกรรมการ ขอขอที่จะไป ขอขอเป็นแบงค์แบงค์จริงขอเป็นแบงค์จริงห้าใบ
ครับ
ท่านก็เห็นเป็นบางคนก็เป็นเอ่อโมลิเป็นกลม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 เหมือนเหมือนพระเหมือนพระองค์ดำเลยค่ะ ใช่คือก็จะมีสามรุ่น
ครับ
เชียงแสน
แล้วนี่ต้องไปทาน้ำมันไหม
สุโขทัย
ต้องทาแล้วครับว่าจะปิดทองทาเลย
อันนี้เชียงแสน
เพราะว่า เช่ามาจากอินเดียต้องทาน้ำมันตลอด
จริงๆนะ
จะมีแบบ
พระพุทธรูปเนี่ย
อันนี้คือสุโขทัยโยม
จะเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนได้ได้
สุโขทัย
เป็น
แบบมวยแบบแบบนี้ครับจะเอาแบบมวยหรือว่าจะแบบไหน
อ๋อแบบอย่างนั้นได้ของอะไรคะ
อู่ทองครับ
ทองค่ะ
อู่ทอง
แค่นี้แหละ
แต่ขอแนะนำว่าอย่าไปปิดทองเลยนะเพราะบางทีปิดแล้วมันจะเลอะ นะเห็นไหมพระพุทธรูปเราเนี่ย บางทีเราไปปิดนะบางวัดเนี่ยปิดพยันในตาแล้วท่านจะเห็นได้ยังไง แล้วก็
คนปิดตาไม่ค่อยดีเลยปิดตา
เชิญครับ
ไม่มีใส่
ถุงไม่มีนะ
มีครับ อันนี้ถุงผ้าครับยังไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแถวข้างในครัวนะ
อ๋อเช่าใหญ่โอ้
เข้าใหญ่ ถวายหลวงพ่อเลยครับถวายหลวงพ่อ
โอ้
ห้าร้อยได้
เจ๊ตกใจใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะได้
โอ้ นี่ เฉพาะการผลิตมาเนี่ยแพงแล้ว
เชียงแสนเชียงแสน
เชียงแสนสุโขทัยแล้วก็อู่ทอง
อันไหนดีกว่า
เหมือนกัน
ดีเหมือนกัน
ถ้าอยากได้สามองค์ก็พันห้า ได้ให้แค่องค์เดียวองค์ยาว
ไม่เหมือนกันแต่ แต่การไปบูชาเนี่ยเหมือนกันได้บุญเหมือนกัน
อะไรคะคำถาม
แล้วบูชายังไง
ก็ นะโมตัสสะ สามครั้งเหมือนกันเลยอธิษฐานจิต
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ถวายปัจจัยห้าร้อย
ไม่ใช่พระอะไรคะ
อู่ทองเชียงแสนแล้วก็เชียงของ
อันไหนเชียงแสนน่ะ ได้ได้ เขาจะเอาอู่ทอง
เปลี่ยนเป็นอู่ทอง
มาข้างหลังเลยครับ
ไปข้างหลังเลยใครจะเปลี่ยน
เพราะว่าเมื่อกี้เช่าไปแล้ว
ผมมวยเอานี่ผมมวย
อันนี้ครับ
เช่าไปแล้วค่ะ
โอเค
ว่าจะมาเช่า
แต่อันนี้เขียนว่าเชียงแสนนะคะ
เชียงแสน มีอู่ทองด้วย
นี่นี่อู่ทองเขาเขียนไว้ฟังฟังเชียงแสน
เชียงแสนนะมีเขียนอยู่นะ
มีไหม นี่อันนี้เชียงแสน
ครับ ทุกท่านที่รับพระไปแล้วไป รับประทานอาหารกันเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแปดโมงครับ
อันนี้สุโขทัย
สุโขทัย เอาไปไว้ที่บ้านน้ำจะได้ไม่ท่วม
เนื้ออะไรเนี่ย
อยากทราบกัน
ที่วัดนี้เลยนะ
ที่วัดเลยนะแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งของวัด
พระอาจารย์
ทำพิธีที่นี่รอที่นี่เลยครับใหญ่อะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกหลวงพ่อใหญ่
ครับครับ รอที่วัดเจ็ดแรกเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่คือท่าน เพื่อนคนนั้นเขาบอกของฝาก อู่ทองเขาบอกอู่ทอง อันนี้เชียงแสนอู่ทอง
เนี่ยไปเรียม
ไม่มี
ครับ
ไม่มีถุงใส่
โยมผู้ชาย รับประทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับตะกรุดนะจากพระอาจารย์ได้นะครับที่กุฏิ
ไม่ได้เขียนอะไรเลย
เธอไม่เอาหลวงปู่ทวด ไม่ชอบ
ที่บ้าน
สุโขทัย
เป็นเป็นชุดเลยเป็นชุดแล้ว
ไหนไหนก็อยู่ที่ใจ
อันนี้ชื่อนี้เนี่ยวัด
อันนี้มันไม่มีอะไรนะคะ
อ่า
ไม่มีชื่อของ
นี่นะโยมอันนี้ข้าวยังอันนี้จะมีชื่ออยู่นะ
ทางยังเดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนนะมาด้านหลังเลยชื่อมาด้านหลัง
หาหลักฐาน หาหลักฐานมาได้มาจากพระ
เอาแบบนี้
ใช่ใช่ใช่อย่าหาว่าจะไปไหนเดี๋ยวจะหาว่าไปขโมยมา
คสชมาจับ
คสชได้ใช่ใช่ไปเอามาจากไหน
มีชื่อพระนะไม่ใช่ชื่อโยมนะถ้าชื่อโยมจะมาต่างหาก
ติดติดไม่มีเลยเหรอคะชื่อโยมไม่ต้องไม่ใช่
สีทองติดเลยมีไหมคะ
เข้าไปข้างใน เอารับเหรียญเลยครับ ครับโยมผู้ชายอยากจะได้ ตะกรุด เดี๋ยวไป ที่กุฏิของพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ได้จัดเตรียมไว้ให้ เป็นของที่ระลึกกันนะครับว่าครั้งหนึ่งเราได้มา วัดทุ่งเคล็ด แล้วก็ โบสถ์เราก็จะสร้าง ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของวัดทุ่งเคล็ดเนี่ย พิมพ์ Google นะครับพิมพ์คำว่าวัดทุ่งเคล็ด ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์หลังจากนับเงินแล้วจะแจ้งยอดปัจจัยให้ทราบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ พระอาจารย์ครับอวยพรให้กับลูกหลานนิดนึง
อ่าก็ขอให้ญาติโยมทุกคนที่มาในครั้งนี้ อาตมาภาพก็เป็นสมภารเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล ก็ ขออำนวยอวยพรให้โยมทุกคนนะจงมั่งมีสีสุขมีลูกหลานที่เชื่อฟังในสิ่งที่โยมพูดทุกคนทุกท่านเทอญ ตั้งใจรับพรนิดนึงนะ ยะถาวาริวหา ปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังภะลัง สาธุ อ้าวเดี๋ยวขอโยมสาธุพร้อมกันสามครั้ง
หนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้พระโชคดี อ่ะรวมไปถึงโยมด้วยนะพระเจริญพร
ขอให้พระโชคดี
ครับท่านที่ ถวายปัจจัยห้าร้อยและได้พระพุทธรูปบูชาไป ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์เนาะเพราะว่าพระอาจารย์เราจะนำเงินของท่านเนี่ย รวบรวมไปสร้างโบสถ์ซึ่งเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเราจะได้มาฉลองกัน ครับเจ้าคณะตำบลด้วยนะครับอาจารย์เราเจ้าอาวาสด้วย ถ้าใครเรียกท่านเณรน้อยเนี่ยลูกศิษย์จะเคือง ไม่ใช่ยิ่งคิวตังนะเณรน้อย
ใช่ ใช่อะไรเอง สุสุหลวงพ่อรุ่นสุโขทัยโยมสุโขทัยเชียงแสนอู่ทองนะอันนี้สุโขทัย
จริงๆพระอาจารย์น่าจะผลิตรุ่นเดียวพอสามรุ่นก็ สับสนกัน
นะเพราะป่าป่าไม่ใช่นะถ้าเกิดเป็นเป็นมือนักวิจารณ์นะเนี่ยนี่ผม
พวกเรานะครับ
อย่าไปทานข้าวกันนะโยมนะ
ฉันอาหารเสร็จแล้วเตรียมกระเป๋าสัมภาระขึ้นรถทัวร์เลยนะท่านนั่งเบาะไหนจำไว้ดี ส่วนท่านที่มารถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขออาศัยพวกเราไปประมาณสี่สิบคน
ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยพอดีเขาเอาพั่วกับไม้
กับไม้ปลูก
ป่ามาส่วนตัว
แต่ มีคนขนลงมาตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวนะจ๊ะเอาพั่วกับไม้ที่จะเสียบแล้วก็เชือกที่จะผูกป่าเอามาเองส่วนตัวแล้วก็ขนขึ้นไปข้างบนศาลาเพื่อที่จะนอน
ไม่ได้ขนไปศาลาอยู่ในรถ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
แต่มีคนหวังดีขนเอาลงมากองไว้
ขนเอา
แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้ว
ไม้กับเชือกที่จะผูกป่าเนี่ยเอาออกมาจากรถมาวางตรงศาลา เยอะ
ค่ะเป็นร้อยอะค่ะ
แสดงว่าเขาเอาไปคนละอันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแพ็คมาอย่างดีไม่ได้กระจาย
ไม่หมายถึงว่าไอ้คนที่เอาไป
ไม่ประกาศหาให้หน่อยได้ไหมคะ
อาจจะไม่แจกช่วยประกาศให้นิดบอกว่าให้เอามาคืนที่รถ
แล้วมันเป็นพวกคันอันใหญ่
ครับมีพวก
พวกอันใหญ่
อันใหญ่ๆกับไม้ปลูกป่าเนี่ย
ไม้ปลูกป่า
ๆใส่ถุงสีเทาไว้ค่ะ
ได้อันตรธานหายไป
ใครที่
เจ้าของมาแจ้งมีร้อยกว่าอัน ใครเก็บได้หรือเอาไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนากรุณาอันตรธานคืนมาด้วยขอบพระคุณ
นี่ค่ะเป็นถุงสีเทาอะค่ะ
เป็นถุงสีเทานะฮะ
ที่ผูกพวกสีฟ้า
พวกพวกสีฟ้า
เป็นถุงใส่
เป็นถุงสีเทา
ที่ไหน
เอามาคืนได้ที่เต็นท์ของจังก็ได้
เต็นท์ของ
ที่เต็นท์ของจัง
เต็นท์ที่เขาเอาไป
ครับ
คุณนั่งไมโครโล
ขอบคุณปาต้องโขนะครับที่มอบมาให้ อาทำบุญเชิญครับ
ไม่ได้นะ นั่งไม่ได้นะ
พระอาจารย์ยังไปไม่ได้ยังมากันอีกเยอะครับพระอาจารย์อาเชิญครับ ลูกเสือ
ครับ
มารับพระได้เลยนะครับ
มาร้อยยี่สิบเจ็ดครับท่าน
มาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน
ครับผมนี่เลย
ที่มารถไฟกี่คนครับ
ร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ร้อยยี่สิบแปดคน
ร้อยยี่สิบแปด
แล้วจะไปปลูกป่าด้วยรถอะไร
ครับผมจะไปปลูกป่า
เนี่ยยังหารถไม่เจอ
ร่วมโครงการไม่ ท่านนายสถานี ทับสะเก ท่านจัดการให้
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้นั่นแหละอยู่
โยมเท่าไหร่นะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบบาท หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบบาทนะ
คณะโยมมาจากใต้ ถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์หนึ่งพันแปดร้อย
รวมมาอีกครับ รวมมาอีกรวมมาอีก
สามสิบบาทแปดสามศูนย์อย่าลืมกัน
เดี๋ยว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  อย่าเดี๋ยวอย่าอย่ารวมยศกันนะยังมีอีกยังมีอีก
ครับท่านที่ลืมสายชาร์จแบตเตอรี่มือถือเนี่ย มารับได้ที่ผมนะครับ ใครลืมไว้บนศาลา ที่พักเมื่อคืนเนี่ย
ตามใจเลยแต่ถ้า ซึ่งกับปลาไม่ต้องร่วมผมพาไปให้อีก
เดี๋ยวเจ็บบนรถไปแน่เดินน้องไปให้กันได้แน่แต่ว่านี่
ครับ ใครที่ยังไม่ได้มารับพระนะครับมารับได้ ไม่ใช่รับพระอาจารย์ไปฉันเองนะ รับพระจากมือของท่าน
ยังไม่รับก่อนเดี๋ยวไปเจ็บบนรถ ลูกเสือยังไม่รับ ลูกเสือยังไม่
ยังไม่รับพระ ร้อยยี่สิบแปด
รถดีกว่าค่ะทีเดียว
ที่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นลูกเสือนะมาพ่อเสือแม่เสือ
รอบเรือพ่อเรือมาทางนั้นเลย